ที่พี่สาวผู้ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้ายก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้
ทีนี้เราก็ลองย้อนกลับไปช่วงเวลา 9:11 น.ถึง 9:45 น.นะคะ ช่วง ทีนี้แกปช่วงเวลา 9:15 น.เนี่ยที่พ่อแบมเห็นจำเลยนะคะ อยู่ตรงสวนยางทางไปบ้านน้อง
ได้ไม่น่ามีอะไรได้ มันก็สูงสุดแหละ ได้เลยครับ
อะค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ๆลองมองดูนะคะ นั่นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงที่ลูกศรชี้พี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงภูเหล็กไฟนั่นนะคะ พี่คิดว่าน้องจะเดินไปเองได้ไหมคะ จากบ้านตรงที่อยู่มาตะแกะแล้วน่ะ เดินขึ้นไปบนเขาบนภูตรงนู้นนะคะ คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ
ชอบเล่นหมาที่เขาเรียกกันหมาที่เขาเลี้ยงไว้เฉยเที่ยวเก่งดิ ก็แปลกหน้ามาเขาก็เห่าเดี๋ยวนั้น
นี่มาเลย
เพราะว่า คนเยอะ คนเยอะมางานศพมาอะไรนะ อะไรวะส่วนใหญ่ที่เขา ผักหวานพวกถั่ว พวก หวายที่ไหนเขาก็เก็บกินกันนะครับ
คือพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ได้มีใครมาเขียนหรือมาเขี่ยอะไรเพราะเด็กเนี่ยไม่ได้เดินไปเล่นถึงตรงนั้นเด็กมันจะเล่นอยู่ในหมู่บ้านป้าก็เลยสงสัย
ช่วงกี่โมงวะ
ก็ช่วง9โมง9โมงประมาณ9โมง10 นาทีหรือ20 นาที
ก็ได้เห็นปั๊บเข้าไป
ครับปั๊บเข้าไปแล้วก็หายไปเลยผมก็จ้องดู
ครับ
จ้องดูไม่ออกมาสักที
เดี๋ยวนะโทษทีวันนั้นพ่ออยู่ตรงจุดนี้เลย
ครับ
ครับ ที่พ่อบอกว่าอยู่แถวๆห้องครัวนะ
ครับ
แล้วมองผ่านในช่องเนี่ยนะ
ครับช่องนี้นะครับ
ไปนู่น
ครับ
อ๋อมันเห็นกอไผ่
ครับคนเดินมาแวบเข้าไปเลย
ลักษณะคือปั๊บเขาอย่างนี้
ครับ
ครับพ่อได้ทันได้เดินออกไปดูไหม
ไม่ผมก็ยืนดูอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จ้อง ก็พูดวันนี้เดี๋ยวได้ยินเสียง
แป๊บแป๊บเดี๋ยวคนเดินเข้าป่า
อืม
แต่มันไม่เป็น
อืม
ไอ้ที่คนเดินตรงนั้นครับ
ครับ
ก็คือเดินหายเข้าไปเลยผมก็จ้องดู
เดี๋ยวนะไอ้สาม แรกที่พ่อบอกว่าอาจจะเป็นคนมาผูกวัวผูกควายหรือแม้กระทั่งคนตัดไม้อะไรเงี้ยพ่อก็อยู่จุดนี้เหมือนกัน
ครับ
ถ้ามีคนแปลกหน้ามาอุ้มน้องจะร้องโวยวายทันทีแต่ตอนที่น้องหายตัวไปไม่มีเสียงร้องเลยไม่มีการขัดขืนเลยไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเลยตรงนี้ตำรวจบอกว่าคนที่อุ้มน้องไป ต้องเป็นคนรู้จักถึงจะเข้าถึงตัวเด็กได้ แล้วก็มี10 คนค่ะ10 คนที่ถือว่าเป็นพยานที่ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ ประเด็นตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
เหตุเกิดในช่วงวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาก็มีน้องที่ได้หายออกจากบ้านไปนะครับแล้วก็มีการ ระดมกำลังทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหานะครับเสร็จแล้วก็มาพบว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 นะครับ หลังจากนั้นก็วันที่ 15เนี่ยทางแม่ของ น้องเนี่ยก็มาร้องทุกข์นะครับ ในการรับคำร้องทุกข์ตอนนั้นเนี่ย ก็เขาก็ร้องทุกข์ไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตด้วยเหตุอะไรนะครับแต่บอกในความเชื่อของผู้ที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ก็ไม่เชื่อแน่นอนว่าเด็กเนี่ยจะไปเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งกระทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับพนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์ไปนะครับในเรื่องของการ พาเด็กผู้เยาว์ไปนะครับจะทำให้เกิดการเสียชีวิตไปคิดว่าเสียชีวิตด้วยอะไรนี่ไม่ใช่ครับมันอยู่ที่ว่าถ้าเราไม่มีเหตุผลโต้แย้งนะครับว่าที่พ่อแม่มาแจ้งเราโต้แย้งไม่ได้ว่ามันเกิดเหตุอะไรก็ต้องรับคำร้องทุกข์ไว้ถ้าเกิดการสอบสวนหลังจากนั้น ภูธรภาค 4นะครับหลังจากนั้นผ่านไประยะหนึ่งนะครับก็ได้รับการประสานงานจากตำรวจภูธรภาค 4ว่าอยากให้มีทีมสืบสวนส่วนกลางเข้าไปช่วยนะครับเนื่องจากว่าดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่ม นะครับเนื่องจากว่าดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความยากลำบากในการที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน เรื่องการทำงานในระยะนั้นนะครับก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากเราพบวัตถุพยานหลายอย่างที่เป็นวัตถุพยานจากร่างกายนะครับ ลักษณะเป็นเส้นผมเส้นอะไรอย่างนี้ครับซึ่งเราคิดว่าสามารถที่จะต้องสกัดแยกเอา สารพันธุกรรมออกมาได้ DNA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องพยายามหาตัวอย่างมาเปรียบเทียบเพื่อดูว่า มีใครที่เข้าไปเกี่ยวพันในที่เกิดเหตุบ้างนะครับการที่ตรวจพบ DNA สมมุตินะครับว่าตรงกับใครไม่ได้แปลว่าคนนั้นเป็นคนร้ายเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเกี่ยวพันตรงนั้น คน 900 กว่าคนประชาชนพี่น้องประชาชน 900 กว่าคนเนี่ยไม่ได้ถูกตำรวจไปสอบสวนนะครับแต่เป็นการไปพูดคุยซักถามนะครับแล้วถ้าเห็นว่าท่านใดเนี่ยมีประโยชน์ในการที่จะบันทึกปากคำเป็นพยานในสำนวนการสอบสวนเราจึงจะ เริ่มทำการสอบสวนปากคำในลักษณะพยานหรือผู้ให้ถ้อยคำนะครับซึ่งจาก100 กว่ารายเนี่ยนะครับมีทั้ง บุคคลที่ใกล้ชิดคนในครอบครัวนะครับบุคคลที่ อาจจะเข้าไปในที่บริเวณที่เกิดเหตุในช่วงเวลาเกิดเหตุได้นะครับรวมทั้งกลุ่มบุคคลพ้นโทษต่างๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการศึกษาว่าการกระทำความผิดซ้ำเนี่ยมักจะเกิดกับคนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน แต่นี้จากการบันทึกคำให้การถึงวันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ63รายที่เป็นพยานในสำนวนแล้วก็เราก็ทำตามวิทยามาตรา 13 ที่ท่านกรรมาธิการได้กรุณาให้คำแนะนำซึ่งเราก็ทำตามนั้นนะครับเราเก็บโดยเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมมานะครับมีการดูการรักษาสภาพวัตถุพยานไม่ให้เกิดการปนเปื้อนจนถึงมือผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีบันทึกความยินยอมทุกฉบับนะครับจากผู้ที่ถูกตรวจเก็บ DNA ตอนนี้ก็เก็บไป100 กว่ารายนะครับ
จำนวน 154 ตัวอย่าง ทำให้ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดหลาย
คือเสื้อตัวสีขาวนี่ครับ คือลักษณะการแต่งกายของน้องตามภาพถ่ายเสื้อกีฬากึ่งเสื้อกล้ามครับ ซึ่งหาไม่เจอซึ่งน้องใส่ครั้งสุดท้ายก่อนหายนี่คือชุดยูนิฟอร์มที่การแต่งกายของเด็กก่อนหายครับ
รอครับรบกวนอีกนิดนึงถ้าสมมติ
ลมพัดได้
ถ้าสัญชาตญาณเด็กอาจจะ
ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ช่วงนั้นมีฝนตกไหมช่วงนั้นมีฝนตกไหมครับ
นี้ ช่วงนั้นฝนยังไม่ตกครับช่วงวันที่11แต่พอมาวันที่พบกับของเล่นครับ เดี๋ยวเราจากจุดนี้
น่าจะเป็นอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับผมงั้นเราเอียงไปครับเส้นทางผ่านที่เราแยกสำหรับทาง
โอ้ยอยู่ฝั่งนี้ แหวนอยู่ฝั่งแหวนอยู่ฝั่งนี้ครับแหวนที่โคอยู่แหวนที่เป็นแหวน
แหวนของผู้ใหญ่ครับเป็นแหวนที่ตก
ตัวอย่างทำให้ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัด
เกิดมีคนอะไรประหลาดออกมา มันก็เป็นไปได้หมด
โอ้ย1,000,000%ครับผมไม่ทำหรอกทีนี้ผมจะเลี้ยงให้เป็นลูกผมเองแหละถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยง
น้องอะไร ได้เจอน้องไหม ไม่เจอเลย
นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ อันเขานอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปหาช่วยเขาก็เลยสงสัยคนนี้นะ มันคันผื่นอยู่ที่ตัวค่ะไปตากแดดมันจะคันโดนค่ะ
แล้วเราลองแคนเข้าไหมหรือยังไง
บ่เลยครับตายเทนำไปเคนนะครับบ่รู้บ่เห็นนะครับ
แล้วเราเคยได้กับน้องชมพู่ไหมครับ
บ่
ไม่ได้ทำครับ ครับ ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้เจอครับ ครับ ไม่สนิทก็ ผมรู้จักแต่บ้านเขาครับ สนิทกันครับวันนี้
เขาเรียนมาปกติ
ครับ
ใครตาม
ไม่มีรถจอครับ
วันที่
ตายยังไงผมตายแทนหลานผมได้ถ้าเป็นไปได้
คุณโทษท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ท่านหนีเรื่องพวกนี้ไปได้หรอกท่านหนีแค่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว